ทีมงานเฮาสิคัดแบบนี้ทุกช่องนะครับเขามาเบิ่งครับ สิบ่ให้ให้ฟิวเลยครับนี่ไล่หมดทุกช่องครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมครับ มาชม ใส่งาน สายสองของเราครับว่ามีอย่างแน่ครับผมมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็สิไล่ทับหน้าบาน ชุดไว้ชุดนี้ครับ ตัวนี้เขาลงเงาไว้เรียบร้อยครับพร้อมทับหน้าแล้วครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปชมว่า คนงานเฮากำลังเห็นอย่างอยู่ ตอนนี้เฮาแอบไปได้ครับว่ามันสิมีคนอู่บ่ครับ ไปครับ ตัวนี้ก็สิเป็นไร่ฉลูครับไร่ฉลูกำลังเก็บโปอยู่ครับ ตัวสีห้องพื้นที่ห้องใส่อยู่นี่เป็นเบเยอร์สูตรใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ ใส่ดีครับ ชุดนี้ก็ที่เป็นหนาบาน ตัวนี้เป็นหนังนะครับเนี่ย หนังตัวนี้เทียบสีเทียบ สร้างใหม่กำลังถึงงานอยู่ครับตอนนี้สวยๆแบบนี้เลย ตามผู้ชมของไม่ครับ
ให้เก็บไล่
ตัวนี้ก็ที่เป็นไล่ฉลุเช่นกันครับผม ทีมงานเฮาสิคัดแบบนี้ทุกช่องนะครับเขามาเบิ่งครับ สิบ่ให้ให้ฟิวเลยครับนี่ไล่หมดทุกช่องครับ ต้องให้สวยนะครับ ต้องให้สวยไล่ฉลุนี่มันเป็นตัวเด่นเลยครับผม ตามมาเบิ่งห้องนี้ครับอีกห้องหนึงที่ห้องเก็บงานครับ ตัวหน้าบานไว้คือที่เป็นของชุดนี้ครับชุดนี้ ภายในตัวห้องเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ห้องนี้ก็ที่มี หนังตกแต่งครับ หนึ่งชุด ตอนนี้สร้างแบงก์กำลังสิ เฮ็ดชุดนี้ครับนี่ ชุดนี้สีเป็นสี texture ครับตัวนี้สี texture ตามมาเบิ่งอีกห้องหนึงครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยครับตัวนี้ บานล่อนครับ ตอนนี้เขากำลังไล่เก็บงานอยู่นะครับ บานล่อน แบบสวยๆแบบนี้ข้างในเป็นลามิเนตนะครับ ตัวนี้ครับ ตู้นี้ก็ที่ ง่ายง่ายที่สุดของบ้านแล้วครับเนี่ยตู้ตู้ชุดนี้ครับ แบบสวยๆแบบนี้เลยครับ ภายในตู้อีกประมาณนี้ครับ แต้มขวาภาพกันเฮ็ดสวยๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้เลยครับ ตามมาชมอีกห้องนึงครับผม ห้องนี้ก็จะเป็นสี ฟ้าอ่อนครับฟ้าอ่อน ตู้เสื้อผ้าหนึ่งใบครับ ห้องนี้ก็ไล่เก็บงานให้กันนะครับชั้นสองครับสิเก็บให้มันเก็บพร้อมกันเลยครับ บ้านนี้ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับส่วนโค้งแบบเรากำลังเก็บอยู่ครับ โค้งตัวนี้จะเป็น ซี เอ็น ซี เห็ดนะครับสร้างสีเห็ดสบายเลยครับโค้งตัวนี้ครับ แต่ว่าโค้งตัวนี้เป็นตัวบังนะครับเนี่ย โค้งบังครับ ซึ่งมันแตกต่างกันมากเลยครับกับ ซี เอ็น ซี ครับ ซี เอ็น ซี นี่เห็ดง่ายครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ